สวัสดีครับวันนี้นะฮะมาอยู่กับ Mister Review เช่นเคยนะครับผมมีสินค้าใหม่มารีวิวนะซึ่งก่อนหน้านี้ก็รีวิวอีกตัวหนึ่งไปแล้ววันนี้มาอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับเป็นหมวกแก๊ปนะฮะหมวก face shield นะฮะที่จะมีพลาสติกตัวนี้นะฮะไว้คลุมอยู่ด้านหน้านะก็ เอาไว้กันเชื้อโรคนะหรือว่ากันน้ำลายเรานะครับผมวัสดุของมันนะฮะตัวนี้จะเป็นหมวกของมันเนี่ยจะเป็นผ้าฝ้ายนะครับผมซึ่งถนอมกับศีรษะเรานะฮะแล้วก็ปลอดภัยนะฮะส่วนตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะฮะอ่า ที พี ยู นะครับผมอ่าถือว่าโอเคเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้สามารถถอดได้ด้วยนะครับ นี่นี่ครับ ก็คือเวลาเราแบบไม่อยากใส่พลาสติกก็สามารถถอดใส่เป็นหมวกธรรมดาได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติเราอยากติดพลาสติกนะฮะก็สามารถ ติดเข้ามาได้นะฮะนี่ประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะใส่ประมาณนี้ฮะ มันก็จะคุมคุมหน้าเราไปเลยอะไรอย่างนี้อ่ามันคือมันใส่ได้สองแบบนะฮะแต่ถ้าคุมอย่างเงี้ยนะ บางครั้งมันอาจจะหายใจไม่ออกนะครับผมใส่ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคอ่าขนาดของมันนะฮะเจ้าพลาสติกตัวนี้นะฮะขนาดของมันนะจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะฮะจะยาว ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนนะครับผมส่วนตรงระหว่างตรงกลางนี้นะฮะจะยาว ยี่สิบเอ็ด เซนนะฮะแล้วก็ปีกหมวกเนี่ย เจ็ดจุดห้า เซน นะครับอ่าถือว่าตอบโจทย์เลยนะฮะสถานการณ์ช่วงนี้นะมีโรคโควิดมานะฮะ อย่าลืมนะฮะใส่ตัวนี้ออกจากบ้านนะฮะจะได้ปลอดภัยนะครับผมอ่าปลอดภัยกับเราด้วยแล้วก็เราก็ปลอดภัยกับคนอื่นด้วยนะฮะก็ไม่แพร่เชื้อให้ใครไม่แพร่เชื้อให้ซึ่งกันและกันนะครับโอเคแต่ทางที่ดีเนี่ยอยู่บ้านดีกว่านะครับถ้าไม่จำเป็นที่จะออกจากบ้านนะฮะโอเควันนี้อ่ามารีวิวของใหม่ประมาณนี้แล้วกันนะเป็นสินค้าแนะนำนะฮะกับสถานการณ์ในช่วงนี้นะฮะอ่าสำหรับคนที่อยากสั่งซื้อสินค้าตัวนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง YouTube นะครับกดไปที่ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะจะมีลิงก์อยู่นะฮะแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยหรือว่าโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับว่าอ่ามีสินค้าหรือเปล่านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะกดติดตามด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะฮะโอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ